กัมพูชาธงกัมพูชาครับ
ลูกธง ธงกัมพูชา
ลูกธงกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนไป3ประเทศจำได้ไหมมีประเทศอะไรบ้างลูก1คือ เมียนมาใช่ไหมคะ2คือ ลาว3 คือ
ค่ะ
เวียดนามอันนี้เรียนไปแล้ว3ประเทศต่อมามาดูเพื่อนบ้านเราอีกที่หนึ่งนะคะคือราชอาณาจักรกัมพูชาจำวิชาสังคมได้ไหมลูกว่าชื่อประเทศเนี่ยเขาบ่งบอกอะไรได้ลูก ชื่อประเทศบ่งบอก การ อะไรคะ การปกครองใช่ไหมอย่างประเทศไทยมีชื่อเป็นทางการว่าราชอาณาจักรไทยแสดงว่าประเทศไทยมีการปกครองที่มีใครเป็นประมุข
ครองครับ
มีใครเป็นประมุข มี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะฉะนั้นกัมพูชาชื่อเป็นทางการของเขาว่าราชอาณาจักรกัมพูชา
พระมหากษัตริย์ครับผม
การปกครองของเขาจึงมีใครเป็นประมุขลูก มี พระมหากษัตริย์
เอ อ
ครับ
เป็นประมุข
ปราสาทเขา
นะ ต่อมามาดูลูกเพื่อนบ้านเรานะคะประเทศกัมพูชานะเมืองหลวงของเขาเนี่ยก็คือพนมเปญในเรื่องของการปกครองนะคะเขาก็จะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะเพราะชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหัวหน้าของรัฐบาลนะคะเศรษฐกิจของเขาในภาพรวมของประเทศกัมพูชาเนี่ยอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในระยะที่กำลังพัฒนาเนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ยจะต้องเจอกับสงครามกลางเมืองนะคะบ้านเมืองเนี่ย พอหลังจากจบสงครามเนี่ยบ้านเมืองถึงจะค่อยๆเริ่มมีความสงบสุขเขาก็กำลังที่จะเร่งพัฒนาในส่วนของเศรษฐกิจอยู่นะคะ อาชีพ เขาส่งเสริมเกี่ยวกับการลงทุนให้ต่างชาติมาลงทุนด้วยส่วนสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็มีความหลากหลายเชื้อชาตินะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะเป็นชาวกัมพูชาหรือเขมรนะแต่ว่าเชื้อชาติอื่นๆเช่นชาวเวียดนามหรือว่าชาวจีนอันนี้ก็มีนะคะมีหลากหลายเชื้อชาติ ต่อมาในเรื่องของประวัติศาสตร์นะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประวัติศาสตร์มายาวนานมากเลยเราก็จะมาดูที่ประเทศเวียดนามนะคะประเทศเวียดนามเนี่ยเมื่อก่อนนะเขาเรียกว่าอาณาจักรฟูนัน นะเป็นอาณาจักรโบราณนะต่อมานะคะเขาก็ถูก เขาเรียกว่าอะไรเกิดความแตกแยกนะคะภายในอาณาจักร เมื่อก่อนนะอาณาจักรอันนี้เราอยู่ที่กัมพูชานะลูกเมื่อก่อนเนี่ยประเทศกัมพูชาเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรฟูนันเดี๋ยวคุณครูจะเล่าช้าๆแล้วเขาก็มาแตกแยกมาทะเลาะกันเกิดเป็นปัญหานะคะเขาก็เลยถูกอาณาจักรขอมหรือว่าอาณาจักรเขมรเนี่ยเข้ามามีอำนาจแทนนักเรียนเห็นไหมว่า
เอเลี่ยน
ปัญหาที่ทำให้อาณาจักรล่มสลายหรือว่าถูกรวมกับอาณาจักรอื่นเนี่ยส่วนใหญ่เกิดมาจากอะไรลูก เกิดมาจากคนภายในทะเลาะกันเอง
คน
นะคะอันนี้เป็นปัญหาใหญ่เลยนะที่ทำให้เกิดสงครามหรือว่าทำให้เกิดความแตกแยกภายในอาณาจักรเดิม นะคะทีนี้ต่อมากัมพูชาเนี่ยก็ไปตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส
เอ้าค้าง
เหมือนประเทศอะไรลูกที่ไปตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสค้างไม่เป็นไรฟังเสียงคุณครูเอาลูก
ประเทศลาวหรือเปล่า
ประเทศอะไรที่ไปตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสลูกถูกต้องเก่งมาก
ลาว
ประเทศลาวก็ไปตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสกัมพูชาก็เช่นกันไปตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเนาะตอนปี
ลาวครับ
2401 นะไปตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้ว นะคะเขาก็มาได้รับเอกราชนะก็คือปี 2496 นะ ต่อมาการเมืองการปกครองของประเทศกัมพูชานะคะเขามีการเรียกร้องเอกราชนะคะนำโดยประมุขในตอนนั้นชื่อเจ้าสีหนุ นะแล้วก็เกิดเป็นสงครามเดียนเบียนฟูขึ้นมา แล้วพอมาปี 2498 พระเจ้าสีหนุก็เลยได้เป็นผู้นำมายาวเลยนะจนกระทั่ง10 ปี นะคะแล้วก็ มีเกิดเหตุการณ์นะผู้นำเขมรแดงด้วยนะจะเป็นเรื่องของสงครามเยอะมากเลยนะคะ ในกัมพูชา อันนี้เป็นเรื่องของกัมพูชานะคะต่อมาเศรษฐกิจก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขากำลังพัฒนารายได้ของประชากรเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะอาชีพหลักก็เป็นเกษตรกรรมเหมือนกับประเทศไทยนี่แหละแล้วก็ประเทศอื่นๆจุดแข็งค่าแรงต่ำที่สุดนะจุดอ่อนสาธารณูปโภคนะคะเขายังไม่พัฒนาเท่าที่ควร นะถ้าสาธารณูปโภคยังไม่พัฒนาเนี่ยมันก็จะส่งผลไปในเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะเลย สกุลเงินของเขาคือเรียว นะอันนี้คือกัมพูชา ต่อมาลักษณะของประชากรนะคะในส่วนของภาษาศาสนาแล้วก็เอกลักษณ์คนกัมพูชาเขาพูดภาษาอะไรลูก เดาสิ
ภาษามอญหรือเปล่าภาษามอญ
ภาษากัมพูชา
เขาก็พูดภาษากัมพูชานั่นแหละ
ษา
แล้วอีกอันนึงก็ภาษาฝรั่งเศส นะ เพราะว่าเขาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสนะคะ เขาก็สามารถที่จะใช้ภาษาฝรั่งเศสได้ด้วยเช่นกัน ศาสนาส่วนใหญ่ที่นับถือนะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่3ศาสนานั่นแหละ พุทธ คริสต์แล้วก็อิสลามนะ แต่ในส่วนของกัมพูชาเนี่ยศาสนาหลักที่นับถือก็คือศาสนาพุทธ นะคะ เอกลักษณ์ของกัมพูชาเนี่ยนะคะเขามีอารยธรรมประวัติศาสตร์เนี่ยยาวนานมากเลย แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีต อย่างเช่น ปราสาทหิน นะคะ นครวัดที่เป็นมรดกของโลกอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของประเทศกัมพูชาหรือสาธารณ ราชอาณาจักรกัมพูชา ต่อมานะคะ นักบินอวกาศพาไปเที่ยวมาเลเซีย นะมาเลเซียเมืองหลวงเขาคือเมืองอะไรลูก ใครพอจะรู้บ้าง เมืองหลวงของมาเล ได้ไหม เมืองหลวงมาเล
ในสมุดมีหรือเปล่า
มีไหมนะเรายังไม่ได้เรียนมาเลแต่ว่าเมืองหลวงของเขาเนี่ยนะคะ ชื่อว่าเมืองกัวลาลัมเปอร์ เคยได้ยินชื่อนี้ไหม
เคยได้ยินค่ะครู
พอจะคุ้นๆอยู่เนาะ มาเลเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นอาณาจักรโบราณนะ คืออาณาจักรศรีวิชัย แล้วก็อาณาจักรลังกาสุกะในสมัยก่อนนะ แล้วอาณาจักรสองอาณาจักรเนี้ยก็เป็นอาณาจักรที่เจริญมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการค้า แต่ว่าต่อมามาเลเนี่ยก็ตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ ในที่เราเรียนมามีประเทศไหนที่ตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษบ้างลูก จำได้ไหม
เยอรมัน พม่าครับพม่า
เมียนมาตกเป็นของอังกฤษนะคะ มาเลก็ตกเป็นของอังกฤษ และถ้าฝรั่งเศสล่ะลูก ฝรั่งเศสจำได้ไหม ฝรั่งเศสก็มี ลาว
ลาวกับ
แล้วก็อะไรอีกลูก
ลาว
กัมพูชา
กับกัมพูชา แล้วก็อะไรอีก
อืม
ที่เราเรียนไป
บรูไน
เวียดนาม เวียดนาม เพราะฉะนั้นตอนนี้3ประเทศแล้วนะที่ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส มีลาว มีเวียดนาม แล้วก็มีกัมพูชา นะคะ ส่วนมาเลกับเมียนมาเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ นะ ทีนี้พอมาเลเซียเนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษเนาะ แล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ได้รับเอกราชนะคะในปีช่วงปีพุทธศักราช 2500 อันนี้คือเรื่องของมาเลเซียนะนี่เมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์ การปกครองในปัจจุบันเนาะก็เป็นรูปแบบของการปกครองแบบประชาธิปไตย เศรษฐกิจมั่นคงนะคะแล้วรายได้หลักของเขาเนี่ยก็จะอยู่กับเรื่องของการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมสังคมก็มีหลากหลายเชื้อชาติเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวมาเลชาวจีนชาวอินเดียนะคะ ความเป็นมาอย่างที่บอกเขาเป็นอาณาจักรโบราณนะอาณาจักรศรีวิชัยกับลังกาสุกะ โอเคอันนี้พูดไปแล้วนะคะทีนี้มาดูมาเลนะเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ
ด้วย
นายกปัจจุบันก็คือตนกูอับดุลลาเมนนะคะชื่อยาวมากเลย ปัจจุบันเนี่ยเขามีสุลต่านเป็นประมุขไม่ใช่พระมหากษัตริย์นะคะเป็นสุลต่านนะ เศรษฐกิจของมาเลรายได้ดีมากมั่นคงมากนะคะเพราะว่า
หา
เขามีเรื่องของอุตสาหกรรมนะ จุดแข็งมาเลมีน้ำมัน นะคะมีน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติ จุดอ่อนก็คือประชากรน้อยแล้วก็ขาดแคลนแรงงานมาเลเนี่ยเป็นประเทศที่ มี2ประเภทก็คือ1ก็คืออยู่บนแผ่นทวีปนะอีกอันหนึ่งก็เป็นหมู่เกาะประเทศมาเลนะคะสกุลเงินของเขาคือริงกิต ต่อไปภาษา มาเลก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ภาษามาเลหรือว่ามาลายูที่เราเรียนกันไปแล้วเนาะศาสนาอ่ะมาแล้ว มาเล อินโด ส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอะไรลูก อิสลาม
อิสลาม
ถ้ามาเลเซียอินโดนีเซียส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ ส่วน ฟิลิปปินส์ล่ะฟิลิปปินส์คนในประเทศส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาอะไรลูก
ศาสนาคริสต์ครับ
ถูกต้องลูกศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่ในประเทศอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เหมารวมนะลูกไม่ได้เหมารวมคือในแต่ละประเทศอ่ะเขามีคนที่นับถือหลากหลายศาสนาอยู่แล้วนะอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยก็มีทั้งที่เป็นชาวพุทธมีทั้งที่เป็นคริสต์มีทั้งที่เป็นอิสลามเพียงแต่ว่าในประเทศเนี่ยมีคนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นศาสนาประจำชาติของคนไทยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างอินโดนีเซียหรือว่ามาเลเซียนะคะเขาก็จะนับถือศาสนาอิสลามคนส่วนใหญ่นะย้ำว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้เหมารวมว่าอยู่ประเทศนี้แล้วต้องเป็นศาสนานี้ทั้งหมดไม่ใช่นะคะหรืออย่างฟิลิปปินส์นะ ประชากรส่วนใหญ่ของเขาก็จะนับถือเป็นศาสนาคริสต์นะคะไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนดีหมดทุกศาสนา นะศาสนาไม่ใช่ข้อแบ่งแยกนะว่าเราจะนับถือกันไม่ได้เราจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้ไม่เกี่ยวนะคะ เอกลักษณ์ของชาว มาเลนะคะด้วยความที่เขามีหลากหลาย
ต้นขา นี่
เชื้อชาติเนาะเขาก็เลยมีหลากหลายวัฒนธรรม นี่เป็นเรื่องของมาเลนะคะต่อมาบรูไน นักเรียนว่าส่วนใหญ่เขานับถือศาสนาอะไรลูก บรูไน
อิสลามหรือเปล่า
บรูไนดารุสลาม ถูกต้อง ส่วนใหญ่เขาก็ประชาชนส่วนใหญ่
อ่ะ
เสียงหาย
นะ ก็จะ นับถือศาสนาอิสลามนะคะ เมืองหลวงของเขาก็คือบันดาเสรีเบกาวัน นะ ชื่อค่อนข้างยาว ในอดีตนะบรูไนเนี่ยเคยมีอาณาเขตเป็นรัฐสุลต่านนะคะ ที่มีอาณาเขตอยู่บนเกาะบอร์เนียวเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตรงเกาะบอร์เนียวเนี่ยเป็นดินแดนของประเทศฟิลิปปินส์ นะ ต่อมาบรูไนก็ไปตกเป็นเมืองขึ้น นะคะ ของประเทศอะไรเดาสิ ตอนนี้เรามีอังกฤษกับฝรั่งเศส
ฝรั่ง
ให้เดาว่าบรูไนตกไปเป็นเมืองขึ้นของ
ฝรั่งเศสนะครับ
ก็
ฝรั่งเศสหรือ เปล่า
no no no
อังกฤษนะคะบรูไนเนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษอยู่ช่วงหนึ่ง จนกระทั่งในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2เนาะก็ไปถูกญี่ปุ่นในยึดครอง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบรูไนก็ได้รับเอกราชที่สมบูรณ์ แต่นักเรียนรู้ไหมว่าบรูไนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่สังคมของเขานะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดี นะ เศรษฐกิจของเขาเนี่ยเรียกว่าดีเข้าขั้นร่ำรวย เพราะอะไรลูก เป็นประเทศที่ร่ำรวยเลย เพราะเขามี น้ำมันไง
อยากลอง
น้ำมัน
ถูกต้องเพราะเขามีน้ำมันแล้วก็มีแก๊สธรรมชาติ
นั่นไง
ตอนนี้ปฏิเสธได้ไหมว่าน้ำมันไม่จำเป็น ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เพราะเดี๋ยวนี้มีการใช้รถนะคะ แล้วอีกหลายๆอย่างที่ใช้ทั้งน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ จึงทำให้ประเทศนี้มีเศรษฐกิจที่ร่ำรวย ใช้คำว่าร่ำรวยเลยนะคะ แต่ธุรกิจอื่นๆนะคะเขาก็มีนะในเรื่องของอุตสาหกรรมนะในเรื่องของการประมงเกษตรกรรมเขาก็มีเช่นกัน นะ อันนี้คือบรูไน นะคะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ดูกษัตริย์บรูไนเห็นไหมคะ นายกนะ ประมุขของเขานะ เป็นสมเด็จพระราชาธิบดี อันนี้นะคะ นี่คือเรื่องของบรูไนเศรษฐกิจร่ำรวย อาชีพหลักก็คืออุตสาหกรรม จุดแข็งคือมีน้ำมัน แล้วจุดอ่อนเขามีไหม จุดอ่อนก็คือประชากรเขาน้อย สกุลเงินของเขาก็คือดอลลาร์บรูไน ต่อมา ไปเลย ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามเนาะต่อมาสิงคโปร์ สิงคโปร์มาเดาซิว่าประเทศของเขาเป็นยังไงบ้าง เมืองหลวงของเขาคือที่ไหนเลยลูก สิงคโปร์เล็กมาก เล็กกว่ากรุงเทพเราอีกนะคะ สิงคโปร์เมืองหลวงของเขาก็มีชื่อว่าสิงคโปร์นั่นแหละ สิงคโปร์เคยตกเป็นอาณานิคมของใครไหม
เคย
เดา
ไม่มั้งครู
ไม่ปะครับ
เคยนะคะเคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ
เคยเหรอ อังกฤษอีกครับ
อังกฤษอีกแล้ว
โอ้โห
สิงคโปร์เนี่ยเมื่อก่อนที่จะมาชื่อสิงคโปร์เขาชื่อว่าเทมาเซก นะหมายความว่านครแห่งท้องทะเล นะอันนี้คือชื่อเก่าของเขาเนาะในเรื่องของการเมืองการปกครองก็ระบอบประชาธิปไตยแล้วนะคะมีประธานาธิบดีเป็นประมุขชื่อเป็นทางการของเขาเนี่ยชื่อว่าสาธารณรัฐสิงคโปร์ เศรษฐกิจ บอกเลยว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆเล็กมากเล็กจริงๆแต่ ฐานะทางเศรษฐกิจของเขาคือเลิศมาก นะคะเพราะว่าเขาเป็นเมืองที่เป็นเกาะเนาะเขาก็มีท่าเรือเอาไว้ใช้ในการขนส่งสินค้าอันเนี้ยเป็นทำเขาเรียกว่าอะไรสินค้าปลอดภาษีนะคะทำให้สินค้าที่ผ่านทางสิงคโปร์เนี่ยมีราคาถูกแล้วสิงคโปร์เนี่ยรัฐบาลของเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศมากเลย
เลิศ
นะ เขาเรียกว่าอะไรการศึกษาของสิงคโปร์เนี่ยมีคุณภาพ ดีมาก นะคะ ในเรื่องของการศึกษานะเรื่องของเศรษฐกิจสุดยอดเลยสิงคโปร์ อ่ะ อันนี้ไปแล้วนะคะ ไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเครื่องนักเรียนเริ่มร้อนเครื่องคุณครูก็เริ่มร้อนแล้ว รายได้ประชากรสูงมากนะคะจุดแข็งของสิงคโปร์ก็คือมีเมืองท่านะเมืองท่าก็จะเป็นเรื่องของการขนส่งทางน้ำจุดอ่อนก็คือทรัพยากรน้อยเพราะเขาอยู่บนเกาะเนาะเล็กๆนะคะสกุลเงินก็คือดอลลาร์สิงคโปร์ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เมื่อกี้ลืมศาสนาส่วนใหญ่ชาวสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะก็คือพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูหลากหลายเลย นะ ต่อมาอินโดนีเซียอันนี้เราคุยกันไปแล้วนะนักเรียนดูอินโดนีเซียแผนที่ของเขาเนี่ยกว้างมากเลย เป็นส่วนที่เป็นหมู่เกาะหรือแผ่นทวีปลูกอินโด
ครู หนูไม่เห็น
เออวิ
ไม่เห็นเลย
หมู่เกาะหมู่เกาะหมู่เกาะปะครับ
ใช่
ส่วนใหญ่อินโดน่าจะเป็นหมู่เกาะลูกเป็นหมู่เกาะเลยนะคะ
หมู่เกาะปะครับ
ผมเห็นครูเปิดหน้าประเทศ อะไรวะประเทศกัมพูชาครู
ยังกัมพูชาอยู่เลยเหรอครูไปอินโดแล้วนะเนี่ย
ใช่
นี่หน้าจอคอมคุณครูก็อินโดนะแต่ไม่เป็นไรฟังเล่าไปก่อนก็ได้ฟังเล่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปทบทวนที่กิจกรรมตอบคำถามเราน่าจะพอผ่านหูมาบ้างอ่ะเมืองหลวงของอินโดนีเซียนะคะเขาชื่อว่าเมืองจาการ์ตานะเดิม
โอ้โห
ในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยอินโดนีเซียก็เคยเป็นที่ตั้งนะคะของอาณาจักรมะตะรัมเป็นอาณาจักรโบราณเนาะ ต่อมานะคะในเรื่องของพื้นฐานทางเศรษฐกิจเขาก็เป็นเรื่องของเกษตรกรรมเขาเป็นสังคมขนาดใหญ่เพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ใหญ่มากเลยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จุดแข็งของเขาก็คือประชากรเนี่ย มากนะเขามีประชากรเยอะเลย ศาสนานะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาอิสลาม นี่คือเรื่องของ อินโดนีเซีย นะคะ ใกล้แล้วขออีก3ประเทศ นะคะ ต่อมาประเทศฟิลิปปินส์เมืองหลวงคืออะไรเว้น ฟิลิปปินส์
มะนิลาครับ
ถูกต้องลูกมะนิลาความเป็นมาของประวัติศาสตร์ของเขาเนาะ คนที่ค้นพบหมู่เกาะฟิลิปปินส์นะคะเขาเป็นนักเดินเรือชาวโปรตุเกสเขามาค้นพบหมู่เกาะฟิลิปปินส์เขาชื่อเฟอร์ดินานด์ นะคะทีนี้เมื่อก่อนในสมัยก่อนนะลูกฟิลิปปินส์เนี่ยก็เคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศสเปนแต่ว่าณปัจจุบันนะก็ได้รับเอกราชแล้วตั้งแต่ปี 2441 แล้วก็ตกเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะคะจนปัจจุบันเป็นประเทศที่ได้รับเอกราชโดยสมบูรณ์ตั้งแต่ปี 2489 นะคะในเรื่องของการเมืองการปกครองของประเทศฟิลิปปินส์เขาก็ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแต่มีพระมหากษัตริย์ไหมลูก ไม่มีนะเพราะว่าชื่อของเขาชื่อประเทศเป็นทางการของเขาคือสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นคนที่เป็นประมุขของเขาไม่ใช่พระมหากษัตริย์แต่ว่าเป็นประธานาธิบดี นะคะเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์นะคะด้วยความที่ฟิลิปปินส์เนี่ยประกอบด้วยเกาะ นะมีทั้งเกาะเล็กเกาะใหญ่อะมากกว่า 7,000 เกาะเลยนะคะเขาก็เลยมีในเรื่องของ ปัญหาเกี่ยวกับที่ดินในเรื่องของการทำการเกษตร อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งนะคะที่ส่งผลในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศฟิลิปปินส์นะแต่ว่าเขาก็มีพืชเศรษฐกิจหลักนะก็คือข้าวอันนี้เป็นพืชหลักในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย ส่วนศาสนานะคะก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อตอนต้นชั่วโมงก็คือศาสนาคริสต์นะคะเป็นส่วนใหญ่ภาษาที่ใช้นะเขาก็จะมีภาษาท้องถิ่นของเขาชื่อภาษาอะไรลูกภาษาท้องถิ่นของชาวฟิลิปปินส์
ภาษาตากาล็อกครับ
ภาษา
ภาษาตากาล็อกเว้นพอพูดได้ไหมลูกคุณครูอยากลองฟัง
ใช่
อ๋อ
ภาษาตากาล็อกบ้าง
ลืมไปแล้วครับ
ลืมไปแล้วนะแต่ว่าคุณครูเคยลองฟังในคลิปนะไม่เคยเห็นแบบว่าได้ยินจริงๆนะเคยฟังในคลิปคุณครูว่าไพเราะนะคะคือแบบเขามีการพูดอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับภาษาเรานะ ต่อมานอกจากภาษาตากาล็อกนะฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษสุดยอดมากนะคะแล้วก็ภาษาสเปนก็พอได้ใช่ไหมเว้น
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นภาษาหลักๆที่เขาใช้เนาะก็จะมีภาษาตากาล็อกอังกฤษแล้วก็ ภาษาสเปน นะคะเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะ ของฟิลิปปินส์นะคะเขาก็จะมีเรื่องของวัฒนธรรมที่ค่อนข้างแตกต่างจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศอื่นๆตรงที่ว่า ส่วนใหญ่ที่เขานับถือเนี่ยจะเป็นศาสนาคริสต์เนาะแล้วก็เขาจะได้รับอิทธิพลจากชาติตะวันตกเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าประเทศอื่นเพราะว่าเคยเป็นอาณานิคมนะคะของสเปนเนี่ยอยู่เกือบ400ปีนะแล้วก็อเมริกาอีกนะคะวัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของการร้องเพลงเรื่องของดนตรีนะอันเนี้ยสุดยอดเลยแล้วก็ภาษาของเขาเนี่ยเป็นภาษาที่ผสมผสานนะ มีความเป็นเอกลักษณ์ อันนี้คือเรื่องของฟิลิปปินส์ นะคะอ่ะประเทศสุดท้ายก่อนที่จะไปประเทศเราเอง นะ ก็คือประเทศอะไรที่ยังไม่ได้พูดถึงลูก
จีรอสอะไรเนี่ย <laughs> ที่
ก่อนที่จะไปประเทศไทยของเรานะคะก็คือประเทศติมอร์เลสเต
ติมอร์เลสเตติมอร์เลสเต
ติมอร์เลสเต
เมืองหลวงของเขาก็คือเมืองดิลีจะจบแล้วนะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยชื่อเต็มของเขานะคะคือสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตหรือติมอร์ตะวันออกทีนี้ติมอร์เนี่ยเคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศโปรตุเกส มาเดี่ยวๆเลยโปรตุเกสนะคะแล้วก็มาได้รับเอกราชนะคะคือความเป็นอิสระเนี่ย จากโปรตุเกสแล้วก็มามีฮอลันดานะเข้ามาปกครองอีกระยะหนึ่ง นะคะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยอินโดนีเซียก็เข้ามาครอบครองติมอร์อีกทีหนึ่ง นะแล้วก็เอาติมอร์เนี่ยไปเข้าเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย แต่สุดท้ายแล้วติมอร์ก็สามารถที่จะแยกตัวออกมาจากอินโดนีเซียได้ นะ การเมืองการปกครองก็ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย เศรษฐกิจนะคะเขาก็จะพึ่งพาเรื่องของการเกษตรเป็นหลัก นะศาสนาประจำชาติก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่นับถือศาสนาคริสต์เป็นหลักเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเขาก็เป็นอิทธิพลที่ได้รับมาจากประเทศโปรตุเกสค่อนข้างจะเยอะนะ
ศนาทะลุจักรวาล
เห็นไหมลูกตอนนี้เห็นหน้าจอไหมตอบ5 ข้อ
ก็นะ
ผมเห็นครับผมเห็น
โอเค ฝ่ายตอบคำถามเสร็จแล้ว
เอาคนนี้
จบเลยข้อ
นะ
1ประเทศที่มีเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือประเทศใด 1. สิงคโปร์ A สิงคโปร์ 2. ไทยแลนด์ ตอบว่าอะไรดี ตอบสิงคโปร์หรือไทยแลนด์เศรษฐกิจพัฒนาแล้ว
เออตอบ
ไทยแลนด์ สิงคโปร์สิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
ตอบ
สิงคโปร์ครับ
สิงคโปร์
ตอบ
สิงคโปร์
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งตอบ
ข้อหนึ่ง
สิงคโปร์
หนึ่ง
สิงคโปร์ครับ
ถูกต้อง อ้าว
ครูครับ
ได้คำตอบข้อหนึ่งยัง
เขียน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 สิงคโปร์ ครูครับ
ครับ
เขียนเขียนยังไงครับเขียนแบบตอบแล้วก็สิงคโปร์หรือว่า
เขียนสิงคโปร์ไปเลยใช่ ตอบสิงคโปร์ไม่ต้องลอกโจทย์ตอบสิงคโปร์ ข้อหนึ่งสิงคโปร์
สิงคโปร์
อ่ะ
เย้เย้
ตอบข้อสองประเทศที่แยกตัวออกจากอินโดนีเซียด้วยความช่วยเหลือของสหประชาชาติลูกเมื่อกี้ที่บอกว่ามีอยู่ประเทศหนึ่งที่เคยตกเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสแล้วก็มาตกเป็นของฮอลันดาแล้วก็ถูกไปรวมเข้ากับจังหวัดหนึ่งในอินโดประเทศนั้นมีชื่อว่า A หรือ B A เมียนมา
ติมอร์เลสเต
บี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 ครับบี
B ติมอร์เลสเตตอบ
ติมอร์เลสเตครับ
ตีมอร์เลสเต
อ้าวข้อสองถูกต้องข้อสองตอบ
ตีมอร์เลสเตครับ
แล้วถูก
ติมอร์เลสเต ต่อไปข้อสาม
ลาว
ประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีมุสลิมมากที่สุดในโลก
อย่าเพิ่ง ครูภาพค้างอ่ะ
A มาเลเซีย B อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียครับ
อินโดครับอินโด
ที่ไหนลูก
อินโด
ข้อสามตอบอินโดนีเซีย ข้อสามตอบอินโดนีเซียเพราะว่าเป็นประเทศที่ใหญ่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประชากรเยอะแล้วก็นับถือศาสนาอิสลาม ต่อไป ประเทศใดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีลักษณะเป็นเกาะ A ฟิลิปปินส์ B กัมพูชา
ฟิลิปปินส์ป่ะครับ
ตอบข้ออะไรลูก
กัมพูชาปะครับ
เป็นเกาะนะเป็นเกาะ
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์
เมื่อกี้ประเทศไหนที่มีหมู่เกาะมากกว่า 7,000 เกาะที่มีนักเดินเรือไปค้นพบ ประเทศนั้นมีชื่อว่าประเทศ
อินโดปะเอ้ยไม่ใช่
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
เออ
โอ้โหเราเรียนอ่ะ โอ้โอ้แม่แกล้ง
ฟิลิปปินส์ลูก สุดท้า
ฟิลิปปินส์เป็นไงอ่ะ
ยแล้วข้อ 5 แล้วใช่ไหม
สุดท้ายแต่ไม่ท้าย
การรวมกลุ่มที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เขามารวมตัวกันนะลูก มีชื่อว่าอะไร A อาเซียน B ยูเนสโก
อะไรนะ
อาเซียนครับอาเซียน
ตอบว่าอะไรลูก
ใหม่ครับครูทวนใหม่
อาเซียนครับ
ตอบ
อาเซียนอาเซียนอาเซียน
อาเซียนถูกต้องอ้าวทวนคำตอบ ข้อหนึ่งตอบ
ตอบสิงคโปร์
สิงคโปร์ถูกต้องข้อสองตอบติมอร์เล
ถูกครับ
ติมอร์เลสเต
สเต
ติมอร์เลสเตครับ
ข้อสามตอบ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียครับ
ข้อสี่ตอบ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ครับ
ฟิลิปปินส์ข้อห้าตอบ
อาเซียน
เซียนครับ
อาเซียนใครไม่ทันลูก